พระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงตั้งใจฟังคำสั่งสอนของพ่อเจ้า จงใส่ใจเพื่อจะได้ความเข้าใจ เพราะเราให้คำสอนที่ดีแก่เจ้า ดังนั้นอย่าละทิ้งคำสอนของเรา เมื่อเราเป็นเด็กอยู่ในบ้านของพ่อ ยังอ่อนเยาว์เป็นลูกรักของแม่ พ่อสอนเราว่า จงยึดคำสอนของพ่อด้วยสุดใจของเจ้า ทำตามคำสั่งของพ่อ แล้วเจ้าจะมีชีวิตอยู่ จงรับปัญญาและความเข้าใจ อย่าลืม อย่าหันเหจากคำสอนของพ่อ อย่าทอดทิ้งปัญญา แล้วนางจะช่วยปกปักรักษาเจ้า จงรักนาง แล้วนางจะคอยปกป้องเจ้า จุดเริ่มต้นของปัญญา คือให้ยึดปัญญาไว้ แม้ต้องลงทุนหมดตัวก็จงยึดความเข้าใจไว้ จงเทิดทูนนาง และนางจะเชิดชูเจ้า จงโอบกอดปัญญาไว้ และนางจะให้เกียรติเจ้า นางจะสวมมงคลงามบนศีรษะของเจ้า มงกุฎงดงามจะเป็นของเจ้า ลูกเอ๋ย จงฟังและรับถ้อยคำของเรา เพื่อเจ้าจะมีชีวิตยืนยาว เราชี้แนะเจ้าไปในทางแห่งสติปัญญา และนำเจ้าไปในทางตรง ยามเจ้าเดิน ย่างก้าวของเจ้าจะไม่ถูกขวางกั้น ยามเจ้าวิ่ง เจ้าจะไม่สะดุด จงยึดคำสอนไว้ให้มั่น อย่าให้หลุดมือไป จงรักษาไว้ให้ดี เพราะมันเป็นชีวิตของเจ้า อย่าย่างกรายเข้าไปในทางของคนชั่ว หรือเดินในทางของคนเลว จงหลีกห่าง อย่าเดินไปบนทางนั้น จงหันหนีและเลี่ยงไปทางอื่น เพราะสำหรับคนชั่วนั้น วันไหนไม่ได้ทำชั่วเขานอนไม่หลับ เขาจะหลับตาไม่ลงจนกว่าจะทำให้ใครล้มลงเสียก่อน เขาบริโภคความชั่วเป็นอาหาร และดื่มเหล้าองุ่นแห่งความโหดเหี้ยมทารุณ ทางของคนชอบธรรมเป็นดั่งดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ ซึ่งส่องแสงเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆจนเต็มวัน แต่ทางของคนชั่วดังความมืดมิด เขาไม่รู้ว่าตัวเองสะดุดอะไร ลูกเอ๋ย จงตั้งใจฟังสิ่งที่เรากล่าว เงี่ยหูฟังถ้อยคำของเรา อย่าให้มันคลาดสายตาของเจ้า จงรักษามันไว้ในใจของเจ้า เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบ เป็นพลานามัยแก่ร่างกายทั้งหมดของเขา ที่สำคัญที่สุด จงระแวดระวังใจของเจ้า เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำล้วนไหลออกมาจากใจ ให้ปากของเจ้าปราศจากคำตลบตะแลง ให้ริมฝีปากของเจ้าห่างไกลจากคำหลอกลวง จงให้ตาของเจ้ามองตรงไปข้างหน้า จดจ่อแน่วแน่ไม่หันเห จงเฝ้าระวังทุกย่างก้าวของเจ้า และเดินอยู่ในทางนั้นอย่างมั่นคง อย่าหันไปทางขวาหรือทางซ้าย จงยั้งเท้าของเจ้าไว้จากความชั่วร้าย
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่สี่นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผม ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออก มาจากใจ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า ทั้งความดีและความชั่วล้วนมีต้นกำเนิดมาจากใจของมนุษย์ทั้งสิ้น ชีวิตเริ่มต้นมาจากใจ คำว่าใจในพระคัมภีร์ตอนนี้นั้นหมายถึงความคิด หมายถึงอารมณ์ หมายถึงความตั้งใจ อยู่ในมัทธิวบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบเก้า ดังนั้นถ้าเราไม่รักษาใจของเราก็คือไม่รักษาความคิด ไม่รักษาอารมณ์ความรู้สึก ไม่รักษาเจตนารมณ์ของเราให้ดี มารซาตานก็จะมาล่อลวงให้เราทำความชั่ว แล้วก็อวัยวะที่เป็นช่องทางที่มารซาตานจะใช้ที่สุดก็คือสายตา พระคัมภีร์จึงพูดในข้อที่ ยี่สิบห้า ถึงข้อที่ ยี่สิบเจ็ด บอกว่าให้เรามองตรงไปข้างหน้า อย่าหันไปมองการทดลองซึ่งอยู่ข้างทางหลวงแห่งชีวิตของเรา ซึ่งมารซาตานนั้นจะวางกับดักไว้ตลอดทาง เหมือนป้ายโฆษณานะครับพี่น้อง เมื่อเราไปขับรถในที่ต่างๆ เราก็จะเห็นป้ายโฆษณาที่ บริษัทต่างๆ ห้างร้านต่างๆนะครับ ติดไว้เพื่อจะดึงดูดความสนใจของเราสองข้างทางบนถนน ยิ่งป้ายใหญ่มาก ก็ยิ่งดึงดูดความสนใจมาก ยิ่งเนื้อหาสาระที่อยู่บนป้ายนั้นมีสีสันฉูดฉาด ก็ยิ่งดึงดูดความสนใจมาก เมื่อคนขับรถ ถ้าผ่านมาก็จะมองเห็นเขาอาจจะไม่เคยคิดจะซื้อ สินค้า ตามที่โฆษณาไว้เลยแต่ว่าเมื่อเขามองเห็นบ่อยๆแล้วก็ขับรถไปก็มองเห็นก็อาจจะเกิดความคิดที่จะซื้อสินค้าได้นะครับหรือการที่เราจ้องมองที่ป้ายโฆษณาบางครั้งถ้าเราอยู่บนทางด่วนเราก็อาจจะเกิดอันตรายได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเราสายตาเรานั้นไม่จดจ่ออยู่ที่การขับรถไม่ได้มองไปข้างหน้าแต่สายตาเรามองสูงขึ้นไปข้างทางเพื่อจะอ่านป้ายโฆษณาที่น่าสนใจนั้นก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกันครับ ในชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่บนโลกนี้มารซาตานก็จะใช้ป้ายโฆษณาทุกอย่างนะครับพี่น้องเพื่อจะดึงดูดความสนใจของเรา ขณะที่กำลังขับรถแห่งชีวิตของเรานี้อยู่ป้ายที่มารซาตานใช้เช่นป้ายโฆษณาสุยายาเสพติดป้ายโฆษณาการพนันป้ายลามกอนาจารป้ายการล่วงประเวณีป้ายความโลภ ป้ายการโกหก และหลายๆป้ายที่มารซาตานจะตั้งไว้สองข้างทางแห่งชีวิตคริสเตียนของเราเราต้องเป็นฮะมีสมาธิจดจ่ออยู่ที่ทางข้างหน้าอย่าไปถูกนะครับ ล่อลวงด้วยป้ายสองข้างทางที่มารซาตานได้ตั้งไว้นะครับนอกจากป้ายแล้วสิ่งที่คริสเตียนต้องระมัดระวังอีกในขณะนี้ก็คือปุ่ม ป้ายนี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นหลายสิบปีมาแล้วแต่ปุ่มนี่ก็เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่สิบกว่าปีมานี่เองก็คือปุ่ม ที่คอมพิวเตอร์หรือปุ่มที่โทรศัพท์มือถือนะครับที่ล่อลวงให้เราต้องกดเข้าไปดูสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่ขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้าเช่นดูคลิปวิดีโอสกปรกลามกหรือเข้าไปดูสิ่งต่างๆที่รุนแรงหยาบคายเป็นเรื่องที่คริสเตียนของเราก็ต้องระมัดระวังก็ไม่เพียงแต่ระมัดระวังสายตาที่จะไม่มองป้ายข้างทางเท่านั้นแต่ขอให้ควบคุมมือที่จะไม่กดไปในปุ่มต่างๆที่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่มีอยู่ล่อลวง มายังชีวิตของเราทุกวันมารซาตานนั้นจะทำป้ายให้น่าสนใจที่สุดมารซาตานนั้นจะทำปุ่มให้น่าสนใจที่สุดนะครับเกิดเพื่อจะให้เราเป็นไงฮะถูกล่อลวงและก็มองไปยังป้ายเหล่านั้นแล้วก็คิดไปตามป้ายเหล่านั้นนะครับถ้าเราสามารถจะควบคุมสายตาของเราได้เราจะถูกทดลองน้อยลงเยอะนะครับไม่มองในสิ่งที่ไม่ควรมองถ้าเราสามารถจะควบคุมมือนิ้วมือการกระทำของเราได้เราก็จะหยุดยั้งจากการถูกทดลองให้กระทำความบาปเยอะนะครับดังนั้นทั้งมือและทั้งสายตาของเรา สายตาความคิดของเรามือคือการกระทำของเราก็เป็นสิ่งที่จำเป็นซึ่งเราที่เป็นคริสเตียนนั้น จะต้องไม่ใช้สายตาและไม่ใช้มือนั้นทำบาปนะครับเมื่อตาของเราไม่วอกแวก ใจไม่วอกแวกมือก็ไม่วอกแวกนะครับตามาก่อนตาไม่วอกแวก ใจไม่วอกแวก พอใจไม่วอกแวกก็เป็นไงครับมือหรือการกระทำก็ไม่วอกแวกดังนั้นนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องระมัดระวังการที่เป็นคนขับรถนั้นจะต้องไม่วอกแวกจะต้องจิตใจเนี่ยต้องจดจ่อนะครับเพื่อจะมองเห็นทางข้างหน้าแล้วก็ไม่สนใจกับสองข้างทางนะครับผมเพิ่งกลับมาจากการไปสัมมนาที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็เลย พาภรรยาไปที่จังหวัดลำปางเพราะภรรยาบอกว่าอยากจะนั่งรถม้านะครับตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่เคยนั่งรถม้าเลยนะครับที่จังหวัดลำปางนั้นก็มี รถม้านะครับให้นั่งรอบเมืองเราก็เลยไปที่จังหวัดลำปางแล้วก็ไปนั่งรถม้านะครับปรากฏว่าขณะที่ ม้ากำลังวิ่งไปบนถนนรอบเมืองนั้นภรรยาผมก็สังเกตเห็นว่าที่ตาของม้าทุกตัวที่เป็นม้าลากรถม้านั้นก็เจ้าของก็เอาคล้ายๆ คล้ายๆแว่นตานะครับมามาสวมให้แต่ว่าแว่นตานั้นเนี่ยไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดทั้งหน้าแต่แว่นตาเนี่ยปิดทั้งข้างปิดทั้งสองสองสองข้างซ้ายข้างขวาเลยครับทำให้ม้าเนี่ยนะครับมองไปทางซ้ายก็มองไม่เห็นอะไรเพราะติดติดไอ้ไอ้แว่นสีดำนี้มองไปทางขวาก็ไม่เห็นอะไรติดแว่นสีดำนี้นะครับก็ต้องมองไปทางหน้าอย่างเดียว ถามไถ่มาได้รับเหตุผลว่าเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ม้านั้นวอกแวกเขาต้องการให้ม้ามองไปข้างหน้าอยู่เสมอเพื่อว่าเมื่อรถสวนรถผ่านไปทางซ้ายรถผ่านมาทางขวาม้าก็จะไม่วอกแวกถูกไหมครับเนี่ยเดี๋ยวม้าก็จะตกใจเมื่อมีรถยนต์สวนมาเพราะว่ารถม้าที่ลำปางนั้นเขาวิ่งบนถนนเดียวกับที่รถยนต์วิ่งเลยดังนั้นก็นี่ก็เป็นวิธีที่ทำให้ ม้าที่เป็นสัตว์ที่จะต้องลากรถนั้นไม่วอกแวกจะได้ตรงไปข้างหน้าอย่างนี้จะไม่ตกใจนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่บอกว่าชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับเราต้องไม่วอกแวกเราต้องไม่มองไปทางซ้ายหรือมองไปทางขวาระหว่างทางเดินแห่งชีวิตของเราที่มารซาตานจะติดป้ายหรือมีการทดลองต่างๆให้เราเป็นครับเสียสมาธินะครับเราจะต้องไม่สนใจป้ายข้างทางแต่เราจะต้องสนใจเป้าหมายปลายทางข้างหน้านิมิตของเราที่พระเจ้าทรงเรียกให้เรารับใช้เรียกให้เราทำนะครับเราต้องขับชีวิตของเราให้ตรงไปยังนิมิตไปสู่เป้าหมายที่พระเจ้าทรงตั้งใจไว้ให้เรากระทำโดยไม่สนใจกับป้ายที่อยู่ข้างทางนะครับมองไม่เห็นเลยทั้งซ้ายและขวาเหมือนม้าที่จังหวัดลำปางที่มีสิ่งที่มาปิดบังสายตาทางข้างของมันนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังอย่าลืมนะครับ เส้นทางของเราเป้าหมายของเราอยู่เบื้องหน้าที่พระเจ้าเรียกให้เราไประหว่างที่อยู่บนโลกนี้ต้องมีใจจดจ่อไปข้างหน้าอย่าวอกแวกกับป้ายทั้งทางซ้ายและทางขวาอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์สอนเราว่าให้เราใจจดจ่อในการทำตามนิมิตทำตามการทรงเรียกของพระเจ้าให้สำเร็จในชีวิตของเราไม่หันไปทางซ้ายไม่หันไปทางขวาไม่ถูกล่อลวงด้วยป้ายโฆษณาที่มารซาตานเอามาตั้งใหญ่โตสีสันน่าสนใจเพื่อจะหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นป้ายอะไรก็ตามขอให้เราซึ่งเป็นคริสเตียนปิดตาของเราทางด้านข้างไม่ให้มองเห็นสิ่งล่อลวงแต่ให้สายตาของเรามองตรงไปยังข้างหน้ายังจุดหมายปลายทางที่พระเจ้าทรงเรียกเราเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน